ทำไมเหรอ
หลายรอบแล้วเนี่ย
นี่ยังไม่ได้กินเลย
ไม่ได้กินที่ไหนหลายรอบแล้วเป็นโรคสมองเสื่อมปะเนี่ยหลงหลงลืมลืมไปหาพาไปหาหมอเนี่ยโอ้ย
สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงหทัยชนกเลิศวรายุทธค่ะ เป็นอายุรแพทย์ระบบประสาทโรงพยาบาลกรุงเทพราชสีมาค่ะ วันนี้นะคะหมอจะชวนทุกๆคนนะคะ มาทำความรู้จักกับภาวะสมองเสื่อมหรือที่เรียกกันว่า dementia นะคะ ภาวะสมองเสื่อมเนี่ยเป็นภาวะที่พบได้บ่อยในผู้สูงอายุค่ะ มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นตามจำนวนผู้ป่วยที่เพิ่มมากขึ้นค่ะ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยพบว่าร้อยละสิบของผู้ป่วยที่มีอายุมากกว่า หกสิบ ปีนะคะจะพบว่ามีภาวะสมองเสื่อมหรือความจำที่ลดลง มากขึ้นตามอายุนะคะ นอกจากภาวะความจำที่ลดลงเนี่ยจะสังเกตได้ว่าโรคนี้จะส่งผลกระทบอย่างมากทั้งตัวผู้ป่วยเอง ในทางด้านร่างกาย จิตใจ แล้วก็ชีวิตความเป็นอยู่ของคนไข้ ก็คือผู้ดูแลเนี่ยก็มีผลกระทบร่วมไปด้วย การป้องกันที่ดีที่สุดนะคะ มีการรับรองโดยองค์การอนามัยโลกก็คือการออกกำลังกายค่ะ แล้วก็การเสริมสร้างแล้วก็บริหารสมองนะคะ รวมถึงการทำจิตใจให้สดชื่นแจ่มใส ไม่มีภาวะซึมเศร้ามีอารมณ์ที่ดี หลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยงค่ะ เช่นการสูบบุหรี่ การดื่มสุรา หรือการใช้สารเสพติดนะคะ และยังคงต้องมีปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างอยู่เสมอค่ะ โดยเฉพาะในวัยเกษียณเนี่ยยังจะต้องแบบว่ามีลูกหลานคอยช่วยดูแลแล้วก็พบปะเพื่อนฝูงบ้างนะคะ ไม่ได้เก็บตัวเงียบอยู่คนเดียว ปัจจุบันเนี่ยยังไม่ได้มีรายงานนะคะ เกี่ยวกับอาหารเสริมที่จะได้ประโยชน์ในการป้องกันภาวะความจำเสื่อมค่ะ จึงยังไม่มีคำแนะนำให้ไปหาซื้ออาหารเสริมมารับประทานเองนะคะ หากเริ่มรู้สึกว่าตัวเองหลงลืมบ่อย อย่าลืมสำรวจตัวเองว่าช่วงนี้วางแผนการทำงานดีหรือไม่ มีความเครียดหรือไม่ พักผ่อนเพียงพอหรือไม่ สมาธิครบถ้วนสมบูรณ์หรือไม่ เพราะสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นเหตุให้เราหลงลืมได้ง่ายนะคะ เช่น ลืมกุญแจรถ ลืมโทรศัพท์เป็นต้นนะคะ แต่หากเราสังเกตว่าคนในครอบครัวของเราถามแล้วถามอีก ถามซ้ำๆ โดยที่เจ้าตัวเนี่ยไม่รู้ว่าถามไปแล้ว หลงหลงลืมลืมจำความไม่ได้ ชอบเล่าเรื่องเดิมซ้ำไปซ้ำมา ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยมักจะไม่รู้ตัวนะคะ ควรต้องรีบไปรับการตรวจวินิจฉัย เพราะหากพบสาเหตุที่รักษาได้ จะช่วยป้องกันไม่ให้เกิดความจำเสื่อมแบบถาวรค่ะ ในผู้ป่วยสมองเสื่อมที่ตรวจหาสาเหตุและพบว่าเป็นอัลไซเมอร์ ปัจจุบันมียารับประทานค่ะ ซึ่งต้องเข้ารับการตรวจรักษาและสั่งยาโดยแพทย์เฉพาะทางโรคระบบประสาทและสมองค่ะ การฟื้นฟูนะคะ โดยเฉพาะความสามารถในการดำเนินชีวิตประจำวัน เพราะเป็นตัวชี้วัดคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุค่ะ หากสามารถดำเนินชีวิตประจำวัน กิจวัตรทั่วไปได้ด้วยตนเอง จะช่วยลดโอกาสการเกิดภาวะแทรกซ้อน อันจะนำไปสู่คุณภาพชีวิตที่ลดลง โอกาสมีชีวิตยืนยาวก็จะมากขึ้นค่ะ การฝึกให้ผู้สูงอายุทำกิจกรรมต่างๆได้เนี่ย ก็จะช่วยลดภาระของผู้ดูแลร่วมด้วย การเอาใจใส่ดูแลทั้งร่างกาย อารมณ์ สังคมจิตใจของผู้สูงอายุก็มีความสำคัญค่ะ รวมถึงผู้ดูแลร่วมด้วยค่ะ ก็จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นตามมาค่ะ
เทคโนโลยีก้าวไกลมั่นใจเราดูแล